ท่านใดที่เข้ามาฟังคาถาบทนี้ ถือว่าเป็นผู้โชคดี จะมีโชคมีลาภแค่ท่านเปิดฟัง ช่วยพลิกชะตาของทุกคน เพื่อเปิดโชคเปิดลาภและมีเงินเข้าทุกวัน ให้ทุกคนตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณเงินมีมา ณสาริติ ณเงินใดมา ณสาริติ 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 ให้ฟังพระคาถาบทนี้จนจบ หรือสวดพระคาถาบทนี้เก้าจบ แล้วเงินจะเข้าทันที